สวัสดีครับวันนี้ผมจะทำเครื่องตัดหญ้าอัตโนมัติ
นี่
โดยร้อยเอกเครือเหล็กพิมายจะเป็นคนทำผมกำลังจะไปเอาไขควงมาให้แกครับเดี๋ยวผมเดินไปเอาไขครีมก่อนนะครับ
เก็บเก็บเก็บ
นี่ครับ เดินมาเอาครีมในร้านตัดผมช่างอ้อนบาร์เบอร์ นี่นะครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับ ครีมอยู่ในนี้ครับในห้อง ผมก็เดินมา ผมก็มาเอาครีมไอ้ตัวนี้ เพื่อที่จะไปทำ เครื่องตัดหญ้านะครับนะ เดินเอาครีมมา แล้วผมก็เดินมา วันนี้มีร้อยเอกเครือแกจะทำนี่ครับแกจะดัดแปลง ดูวิธีทำของแก นี่เป็นเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องตัดหญ้า ที่ใช้มือจับ แกจะมาขันน็อตออก ดูวิธีขันน็อตผมก็ไม่รู้ว่าแกจะทำยังไงครับ มันหมุนได้ตัวนี้มันหมุนได้
ไม่จะขาด
แต่แกก็ไปดูจาก YouTube อ่ะแหละครับแต่ว่าแกก็จะทำ เพราะเครื่องตัดหญ้ามันเสียแล้ว ใช่ไหมครับ
ยัง
อ๋อยังไม่เสียแต่จะมาขันตัวนี้ออก
หันตัวนี้ให้มันขยับสักหน่อย
ครับ โอ้โหเป็นน็อตเบอร์อะไรนะ เขาเรียก
ไม่ขยับเลยเว้ย
เบอร์10เนาะ
น็อตไอ้นั่นหกเหลี่ยมมือสิบ
โนน็อตหกเหลี่ยมเบอร์10เดี๋ยวผมช่วยจับให้โยกซ้ายโยกขวาก่อน
ได้
เชิงยึกยักยึกยักให้ยึกยักยึกยักซ้ายขวา
มันไม่น่า เดี๋ยวก่อน กดอีกเกี่ยวนึง
ครับนี่ครับวิธีถอดน็อตมันตัวน็อตธรรมดามันถอดไม่ได้ ยึกยักยึกยักก่อนอย่าเพิ่งหมุนแรงยึกยักให้น็อตมันดิ้นได้ก่อนครับ มันเป็นเทคนิคการหมุนน็อต ถ้าจะไปหมุนทีเดียวไม่ได้ต้องยึกยักยึกยัก อย่างนั้นนะครับให้เกลียวมันดิ้นก่อน เพราะร้อยเอกเครือแกเคยเป็นอาจารย์สอนช่างยนต์แกเลยรู้ ไม่ใช่กันงาช่างหล่อนะ
โอเค
ออกแล้วครับ
ขาด
ขาดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไป
คา
ไม่เป็นไรเอาอีกตัวหนึ่งออกด้านหนึ่ง
ขาดคาซ้ำ
ไม่เป็นไรขาดคาเดี๋ยวเราก็เอาออกได้ตรงนี้
เอาทำไงเอาได้
เอาเถอะนะเขามีอยู่นี่เอาตัวนี้ออกก่อน ครับ
เอาไง
เอาออกก่อนมัน
มันขาดคาอยู่ข้างใน
ขาดคามีวิธีอยู่เอาตัวนี้ออกอีก ครับ ยึกยักยึกยัก นี่นะครับเป็นกลไกเขาเรียกว่า ต่อยอดจากอันเดิมที่มันชำรุดทรุดโทรมเราก็ค่อยดิ้นดิ้นไปครับ อย่างนั้นแหละครับ นั่นแหละครับ
นี่เข้า
ดึงเข้าหาตัวน่ะออกครับ หมุนมาทางนี้อีกรอบนึงครับ
เดี๋ยว
ยึกยักยึกยักก่อนนั่นออกแล้วมันออกแล้วเห็นไหมน่ะมันเลื่อนแล้ว ตั้งขึ้น
เดี๋ยว
ตั้งคีมล็อกน่ะตั้งขึ้น
เดี๋ยวไม่ตั้งแล้วเอามันนี่มันขยับแล้ว
มัน จะโคมเกลียว
มันขยับแล้ว
ครับมันเป็นกลยุทธ์การต่อยอดของ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานซึ่งไม่ยอมจ้างใครแต่เราก็ทำเองแล้วก็คิดได้ แล้วก็คิดเป็น นั่นแหละครับนั่นแหละครับถูกแล้วยึกยัก
มันเห็นมาวะ
มันไม่ไหวแล้วมันขึ้นสนิมน็อตมันขึ้นสนิม ถ้าไม่งั้นมันไม่ขาดหรอกเพราะมันขึ้นสนิมมันนานใช้มากใช้นานหลายวันแล้ว ครับอันนี้เป็นวิธีถอดน็อตครับขอบคุณครับท่าน ถอดแล้วท่านจะไปทำเองเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ